Maybe I'm crush on you, you.
สวัสดีค่ะช่อง Make MYDIEW วันนี้จะ reaction เฉพาะกิจกับ cover dance ของลูกเบ173 ของฉันเอง ซึ่งก็เป็นคลิปจาก channel 1theK Original นี่เอง เป็นการ cover เรียกน้ำย่อยก่อนที่ลูกฉันจะ comeback จริงๆ จังๆ ในเดือนเมษายนกับวันที่ 8 เมษายน อย่าลืมติดตามการ comeback ของลูกฉันจะบอกว่าแค่ภาพปกภาพ teaser มาคือกลิ่นความปังมันโหยหวนมันลอยตลบตะอวนเต็มห้องฉันหมดเลยเธอ คือกลิ่นความปังนี้คือเตรียมตัวตัดชุดเพลงแห่งปีต้องมาปูพรมแดนมาแล้วเธอเส้นทางเป็นตลอดกีบกุหลาบลูกฉันต้องคือแบบเดินพรมแดนปัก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 รับรางวัลเพลงฮิตติดชาร์ตแน่ๆที่หนึ่งเมลอนต้องมาแน่ๆเธอแสงลำลองมาแล้วเธอแสงแบบมาแล้วออร่าลูกฉันมาแล้วเธอแม่อย่างฉันคือเตรียมพีบั้มคู่กับบั้มที่แล้วแน่นอนเธอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูความน่ารักสดใสความน่าเอ็นดูของลูกเบฉันดีกว่าเธอกับ cover dance เฉพาะกิจของช่อง1theK ดีกว่ามาดูดีกว่าค่ะ โอ้โห 2007 เลยทีเดียว โอ้เจมินน่ารัก มากับเปิดกับเพลงพี่ BIGBANG นะโอ้ โอ้ลูกจินแน่ คือเพลงนี้ก็คือยุคนั้นคือดังมาก 2007 โอ้ทุกคนน่ารักมาก ทุกคันฉัน โอ้ยเจนซองน่ารัก เท่ด้วยโอ้ย โอ้ ตะวันน้ำบีบ โอ้ยดายอน โอ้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 พี่ยูจุนก็น่ารักโอ้ นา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  โอ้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  โอ้น่ารัก เล่มิดอ่ะเย่ โอ้แกงนี้คือแกงตั้งแต่เด็กอ่ะหอมหวนน่ารักมาก ลงบีตจ้าเพลงช็อก โอ้โอ้ นี่เท่ โอ้ย แกงนี้คือเท่มาก ช็อกค่ะ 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 ค่ะ โอ้โอ้ขึ้นไหม Back back นี่ อ๋ออ๋ออ๋อไหนสองสองเจ็ด แกงนี้เท่มาก โอ้ มีรุ่นพี่ของค่ายนี้นี่เอง โอ้ ความฝันคือแบบอยากให้เห็นแบบ เบเต้นแบบ เทียรามาก เป็นเขาใส่จีมา ต้องไปดอกอ่ะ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  อ่ะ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  เย่ เย่อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ก็คือทีราเป็นวงที่ฉันรักมากอ่ะการที่เห็นแบบพี่น้องที่เคยอยู่ค่ายเดียวกันเต้นเพลงเดียวกันคือแบบดีมากอ่ะ น่ารักมาก เธอโนฮาน่ารักยิ้มเสน่ห์มากอ่ะ แบบ
너의 오빠 너의 사랑이 난 너무 고파 되고파 너의 오빠 널 갖고 말 거야 두고 봐.
แค่วันเดย์ โอ้ยเจมินหล่อมาก โอ้ยมันก็หล่อมาก อาจีแฟนจ้า โอ้ยน่ารัก ยาแค่ซอยาแค่ซอ เฮ้คนสลัมเฮ้คนสลัม ซา เฮ้ย ซาซาจำยัง โอ้ยดี โอ้ย โอ้ยเธอไม่อยากให้จบเลยอ่ะดีมาก
원더케이.
ทุกคนแล้วก็จบแล้วกับคลิป cover dance เฉพาะกิจของลูกเบ173จะบอกว่าแต่ละเพลงที่ cover dance มาก็คือแบบเกิดทันทุกยุคทุกเพลงทุกช่วงเลยบ่งบอกอายุถึงความเป็นแม่มากคือฉันทันทุกเพลงเลยเธอคลิปนี้จะโบกเวกโวยวายดูแบบว่าไม่มีแก่นสารไม่มีอะไรเลยคือแบบอยาก reaction ลูกด้วยความน่ารักล้วนๆคือแบบ มันดีงามมาก แล้วเดือนหน้าลูกฉันจะ comeback แล้วเธอกลิ่นเพลงดีกลิ่นความปังมันเริ่มมาแล้วว่าเธอ แล้วจะบอกว่าป๊อกฉันให้น้องเบย์ comeback ก่อนลูกสาวไดอาได้นะ แต่หลังจากจบ comeback น้องเบย์เสร็จปุ๊บ ขอลูกสาวไดอา comeback ต่อเลยนะ คือรอเพลงลูกสาวไดอามานานมากแล้วว่าป๊อกผัดตั้งแต่ตอนเดือนมกรายันตอนนี้เดือนจะเดือนเมษาแล้วอะไดอายังไม่ comeback เลยอะเพราะฉะนั้นหลังจากน้องเบย์เสร็จปุ๊บ ขอไดอาต่อไดอาต่อเสร็จปุ๊บขอเป็น MBK Family ต่อนะ แบบว่าเป็นไดอาเป็นลูกเบย์เป็นซองกาอินอะไรอย่างเงี้ย มาออกเพลงเฉพาะกิจเป็น Family ค่ายอีกรอบนึงนะเธอ และเดี๋ยวเราค่อยมาอวยกับเพลงลูกเบย์ต่อในวันที่ 8 เมษายน เพราะฉะนั้นรอดู comeback ของลูกเบย์วันที่ 8 เมษายนด้วยนะเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ตามช่องเราแล้วก็ดูเรา reaction ถึงวันนี้คลิปจะดูแบบว่าโบโบเบเบ้ไงก็คือทำด้วยความรักลูกเบย์นะเธอแต่วันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
넌 그냥 있으면 돼. 내가 갈 테니까.